ฮัลโหลครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Greenville ครับนี้เราจะทำคลิปสั้นๆแบบสั้นมาก โอเค เราจะพูดถึง เกี่ยวกับการตบไฟสูง หลายๆคนอาจจะรู้ อ่ะ กด H บีบแต่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ย กด H มันจะเป็นการบีบแต่ กด L เป็นการปรับโหมดไฟ อันนี้ไฟสูงคือสีฟ้า อะไรพวกนี้ใช่ไหม และหลายๆคนเห็นรถคันอื่นเนี่ยเขาตบไฟสูงกันเร็วๆอ่ะ เขาตบไฟสูงกันเร็วๆ มีใครสงสัยไหมเขากดตรงไหน แบบลองจิ้มมั่วๆบนคีย์บอร์ดแล้วก็กดไม่ถูก เนี่ยฮะ ตบไฟเร็วๆนี่ ดูโคตรเร็วเลย เป็นการตบไฟสูงเหมือนในชีวิตจริงอะนะ แบบตบไฟเตือน เวลาเขาจะแซงออกมา หรือไม่ก็ ถ้าเกิดจะชนก็บีบแต่ แต่บางคนก็ อ่ะ ไม่ถึงขั้นจะชน เตือนหน่อย อย่าเปลี่ยนเลนนะเว้ย ทำไงอ่ะ มันกดยังไงวะเกมเนี้ย ง่ายๆเลยครับ ถ้าทุกคนเล่นในคอมพิวเตอร์ บนคอมพิวเตอร์ บนโน้ตบุ๊ก MacBook อะไรต่างๆ ให้ไปดูตรงลอลิงครับ เนี่ยครับ กดตรงลอลิง แค่นี้เลย ได้ละ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ